สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบปะเจอกันเช่นเคยนะคะ วันนี้มีคำถามจากแฟนรายการทางบ้านฝากถามมาค่ะว่า ถ้าทำอาชีพสายช่างนะคะ ช่างซ่อมรถยนต์นะ ควรใช้เลขอะไรดีในเบอร์โทรศัพท์นะคะ เลขคู่ที่เหมาะกับการทำอาชีพช่างซ่อมรถยนต์นะคะ ก็จะมีคู่ 38 หรือ 83 นะคะ 3883 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นดาวคู่ธาตุลมนะคะ คู่ธาตุลม ข้อดีของ 38 หรือ 83 นะคะ ความที่เขาเป็นคู่ธาตุลมเนี่ยเขาก็เลยเป็นคนที่ทำงานคล่องค่ะ คล่องแคล่ว ว่องไว อันนี้คือข้อดีของเขานะคะ แล้วก็เก่ง แล้วก็ขยัน และที่สำคัญเนี่ยงานหนักงานเบาสู้ได้ตลอด เพราะนั้นความอดทนของเขาเนี่ยมีสูงมากนะคะมีสูงมากสำหรับคนที่มีคู่ 3883 แต่ข้อเสียของเขาก็มีค่ะ ข้อเสียของ 3883 ก็คือมุทะลุนะคะ แล้วก็รักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมามีกรอบ ไม่ชอบกรอบกติกานะคะและอีกอันนึงนะคะก็คือทำอะไรตามอารมณ์ตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแม้ว่า 3883 จะเหมาะกับการทำอาชีพช่างรถยนต์ก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องระมัดระวังข้อเสียของคู่ 3883 ด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครก็ตามทำอาชีพเกี่ยวกับสายช่างทั้งหลาย และมีคู่ 38 หรือ 83 ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนเก่ง คนคนนั้นเนี่ยงานหนักงานเบาสู้ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ และความหมายคำว่าเก่งเนี่ยก็คือสามารถที่จะแก้ไขสิ่งที่มันเสีย แก้ไขให้มันดีขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อของใหม่มาเปลี่ยนเนี่ย3883 นี่จะเก่งขนาดนี้เลย สามารถที่จะแก้ของเก่า พัฒนาปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แก้ไข ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นช่างซ่อมและมี 3883 เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าเป็นคนเก่ง เป็นช่างที่เก่งมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ 3883 ต้องระวังอย่างที่อ้อยบอกไงไอ้ข้อเสียเนี่ย ข้อเสียตรงเนี้ยคุณต้องคุมข้อเสียตรงนี้ให้ได้ เพราะว่า 3883 เนี่ยจะไม่ชอบให้ใครมาบอกว่าที่รถมีปัญหาแบบนี้มันน่าจะเป็นแอร์นะ มันน่าจะเป็นมอเตอร์นะ มันน่าจะเป็นระบบไฟฟ้านะ ถ้าคุณไปเจอช่างที่มี 3883 เนี่ย คุณจะมีกรอบการซ่อมให้กับเขาไม่ได้นะ เพราะเขาก็จะมีรูปแบบหรือว่าเขาก็จะมีวิธีการในการซ่อมบำรุงรถให้กับคุณเอง นะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำอาชีพสายช่างทั้งหลายนะคะ ให้คุณหา 38 หรือ 83 มาไว้ในเบอร์โทรศัพท์ แต่ขอมีแค่คู่เดียวพอนะฮะ อย่ามีมากกว่า 1 คู่ เพราะว่าถ้ามีมากกว่า 1 คู่ อิทธิพลด้านเสียของ 3883 จะเกิดขึ้นทันทีเลย มีแค่คู่เดียวก็พอนะคะ อีกข้อหนึ่งค่ะ ถ้าคุณจะใช้ 3883 ไม่ควรจะมีเลข 0 อยู่หน้า 3 หรือตามหลังเลข 8 เป็นอันขาดนะคะ เพราะอย่างที่เราเคยพูดกันตอนก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าเลข 0 เป็นดาวที่มักจะทำให้เกิดเหตุเฉียบพลัน แล้วเหตุต่างๆนั้นเป็นเหตุที่พลิกผันตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นถ้ามีเลข 0 ติดกับคู่ 38 หรือ 83 ก็จะทำให้อิทธิพลด้านลบหรือว่าด้านเสียของ 83 หรือ 38 เกิดขึ้นทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะก็คือว่าถ้าคุณทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของช่างซ่อมรถ คุณสามารถใช้คู่ 38 หรือ 83 ได้ แต่มีเงื่อนไขว่าในเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นให้มีคู่ 38 หรือ 83 เพียงแค่คู่เดียวเท่านั้น และข้อที่ 2 ในเบอร์โทรศัพท์นั้น แม้ว่าคุณจะใช้คู่ 38 หรือ 83 ได้ก็ตาม ก็ไม่ควรจะมีเลข 0 ติดกับเลข 3 และไม่ควรมีเลข 0 ติดกับเลข 8 เป็นอันขาด เพราะจะทำให้อิทธิพลของคู่ 3883 แทนที่จะเกิดในด้านบวกก็คือคล่องแคล่วว่องไว เก่งขยันอดทน จะกลายเป็นอิทธิพลด้านลบทันทีเลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขคู่ไหน ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ